หัวจะปวด ป๊อกปิยธิดา หยุมหัว แพนเค้กเขมนิจปาเค้กวันเกิดสะเทือนทั้งกองละคร สงครามเงิน แซบได้แซบดีแซบไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์สำหรับละครไทยรสจัดจ้าน สงครามเงิน ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ผลิตโดย CHANGE 2561 ถือว่าปรุงรสชาติความสนุกครบเครื่องได้ใจแฟนละครทุก EP ลิสต์รายชื่อนักแสดงของละครเรื่องนี้ตัวแม่มาแน่น สาดความสนุกใส่กันแบบไม่มีกัก อีกหนึ่งฉากที่ต้องจับตาให้ดีถึงเวลาตัวแม่จะแคร์เพื่อ ป๊อกปิยธิดา ลงชิงชัยในสงครามดราม่าปัชดะศาสตร์พลังทางการแสดงกับนางเอกรุ่นน้อง แพนเค้กเขมนิจที่ต้องเปิดเวทีอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์ลับฝีปากกันแบบซูดปาก เพื่อหวังช่วงชิงอำนาจผู้นำของทายาทเลิศวรา ในฉากเล่าเรื่องถึงตอนวันเกิดเอรินสะใภ้ผู้น่าสงสารของตระกูลน้องสาวคนเล็กของสามีอย่างการตา ขอมาแบบป่วนๆถือเค้กมาอวยพรวันเกิดให้สะใภ้ใหญ่ งานนี้มาแบบธรรมดาไม่ได้อารมณ์ทั้งจิก ทั้งกัดมาครบ 360 องศาก่อนจะยกเค้กให้แบบสับแบบใหม่ปาเค้กระเบิดอารมณ์ใส่แบบแรงมากแม้ บอกเลยว่าบรรยากาศการถ่ายทำอุณหภูมิเดือด เล่นเทคเดียวผ่านปาเค้กกระจุยกระจายแบบสะใจทีมงานสุดงานนี้จะแซบยกล้อแค่ไหน ติดตามรับชมละครเผ็ดเผ็ดมันๆ สงครามเงิน คืนวันเสาร์ที่วันที่ 9 กันยายนเวลา 21:45 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว